สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวอีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นหน้าก็พากินแต่ข้าวนี่ค่ะ เมนูนี้ก็คือ คอหมูค่ะ เอามาทอดเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ย่างค่ะ มื้อนี้บ่บ่สะดวกในการย่างค่ะ เอามาหมักกระเทียมพริกไทยแล้วก็ทอดกรอบๆค่ะนี่ค่ะ น้ำมันก็มีค่ะพี่น้อง นี่จ้ะก็แซ่บไปอีกแบบก็สิมีแจ่วพริกผงค่ะพี่น้อง บีบบักนาวใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นแล้วก็ซอยผักหอมเปรย์ใส่ค่ะ มีข้าวเหนียวร้อนร้อนนึ่งมาใหม่ใหม่ มื้อนี้บ่มีผักค่ะพี่น้อง มีแครอทสองสามชิ้นเอามาแต่งจานซื่อซื่อดอกจ้าพี่น้อง กินง่ายง่ายบ้านบ้านคือเก่าค่ะ กินข้าวจ้ำแจ่วพริกผงกับหมูทอดค่ะ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง มาจ้ามากินด้วยกันค่ะ กินแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ ข้าวเหนียวหมูทอดจ้า